ชวนทำบุญกันหน่อยนะคะ พาไปชมไปทำบุญนะคะลูกนิมิตขนาดเล็กไซส์มินิวิถีพุทธแท้ไม่มีงานมหรสพสมทบทุนสร้างอาคารสำหรับพระสงฆ์อาพาธนะคะแล้วก็ผู้ป่วยยากไร้ระยะท้ายค่ะ ที่ศูนย์พุทธวิธีดูแลผู้ป่วยระยะท้ายวัดป่านนสะอาดตำบลท่าเยี่ยมอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะก็พบลูกนิมิตขนาดเล็กพอดีมือมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สิบห้า เซนติเมตรเรียกได้ว่าเป็นลูกนิมิตไซส์มินิค่ะพร้อมทั้งจารึกบทสวดลงบนลูกนิมิตวางเรียงรายร่วมร้อยลูกนะคะภายในโบสถ์แล้วก็ดูแล้วมีความสวยงามสร้างความแปลกตาให้กับผู้ที่พบเห็นค่ะโดยพระอธิการแสนปราดปัญญาขโมเจ้าอาวาสวัดป่าโนนสะอาดได้เปิดเผยว่าที่วัดป่าโนนสะอาดเตรียมจัดงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตและเปิดโครงการก่อสร้างอาคารสุคติพุทธวิมานค่ะเพื่อรักษาผู้ป่วยในระยะท้ายที่วัดมุ่งเน้นใช้ธรรมะเข้าขัดเกลาจิตใจนะคะให้ผู้ป่วยระยะท้ายหรือเรียกว่า ลีลาการตายดีนะคะโดยในงานปิดทองฝังลูกนิมิตของทางวัดก็มีการจัดทำลูกนิมิตลูกเล็กขนาดพอเหมาะมือนะคะเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สิบห้า เซนติเมตรต้องการที่จะให้ผู้ที่มาทำบุญได้อธิษฐานจิตว่าได้เกิดในพระพุทธศาสนาพร้อมทั้งได้ทำเครื่องหมายเพื่อระลึกถึงพระพุทธคุณของพระพุทธเจ้าและธรรมคุณคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะเพื่อฝังเอาไว้รอบโบสถ์พร้อมกับอีกเก้าลูกใหญ่เหมือนกับวัดอื่นๆนะคะ โดยวัดป่าโนนสะอาดก็เป็นวัดที่ปฏิบัติกรรมฐานได้พาญาติโยมที่สนใจในการปฏิบัติกรรมฐานปฏิบัติวันละสามเวลานอกจากนี้ก็ยังเป็นวัดที่ดูแลสงเคราะห์พระสงฆ์อาพาธและผู้ป่วยยากไร้ระยะสุดท้ายขณะนี้มีผู้ป่วยระยะท้ายเข้ามาอาศัยอยู่ในวัดมากขึ้นประกอบกับทางกระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายให้วัดได้เป็นสถานชีวชีวพิบาลนะคะแล้วก็เป็นต้นแบบในการดูแลผู้ป่วยระยะท้ายค่ะจึงต้องการจะสร้างอาคารสำหรับผู้ป่วยระยะท้ายและพระสงฆ์อาพาธซึ่งเป็นอาคารห้าชั้นที่ใช้ชื่อว่าสุคติพุทธวิมานแต่ว่าสถานที่ที่เป็นวิมานของชาวพุทธที่ไปดีนะคะก็คือการตายดีซึ่งทุกวันนี้เป็นปัญหาสำหรับผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่ได้ยื้อชีวิตนะคะสูญเสียทั้งเงินทองและก็สภาพจิตใจถ้าหากว่าได้นำเอาหลักธรรมะมาช่วยในการดูแลในวาระสุดท้ายก็จะเป็นการดีกว่าช่วยให้คนที่ใกล้จะตายนะคะพ้นจากจิตที่เศร้าหมองค่ะแล้วก็จะได้นำรายได้จากการทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตมาช่วยสมทบทุนในการสร้างอาคารดังกล่าวอีกด้วยนะคะในงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตก็จะเชิญชวนญาติโยมปฏิบัติกรรมฐานเพื่อทำบุญจริงๆโดยไม่ได้มีมหรสพหรือว่าการละเล่นใดๆนะคะทำพิธีตัดหวายในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์และบวชพระใหม่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์สำหรับ พระบวชใหม่นะคะก็จะเข้าปฏิบัติกรรมฐานในวิถีของชาวพุทธแท้ๆถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ท่านใดสนใจสามารถที่จะเดินทางมาทำบุญได้ค่ะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ